ถ้าคุณรู้สึกหมดไฟ ฟังคลิปนี้ให้จบ คุณรู้จักชายผู้นี้ไหมครับ ชายที่ถูกกล่าวขานนามมากที่สุดในสามก๊ก ชายผู้นี้เป็นขุนศึกในระดับอัครมหาเสนาบดีแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออก และชายผู้นี้ยังมีภาพลักษณ์ที่เป็นทรราช โหดร้าย และป่าเถื่อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายผู้นี้มีนามว่าโจโฉ ใช่ครับ ชายผู้นี้ชื่อโจโฉ หลายคนมักจะมองว่าโจโฉเป็นคนที่เลวทราม โหดร้าย ป่าเถื่อน เป็นคนที่เห็นแก่ตัวหวังผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่ตามประวัติศาสตร์ของโจโฉแล้ว โจโฉได้รับการยกย่องเป็นผู้ปกครองที่ชาญฉลาด รักและดูแลลูกน้องของตัวเองเป็นอย่างดี เหมือนกับคนในครอบครัว ซึ่งจากที่เราได้ศึกษาประวัติของโจโฉจากการดูซีรีส์หรือคุณจะอ่านหนังสือก็ได้ ประวัติของโจโฉเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ในทางด้านลบเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนที่โจโฉได้รับอาสาไปปราบตั้งโต๊ะ แต่ทำงานนั้นพลาด ทำให้โจโฉต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพื่อเอาชีวิตรอดจากทางการ ระหว่างหลบหนีโจโฉได้ถูกจับตัวและพบกับตันก๋งเจ้าเมืองจงพวน ซึ่งชื่นชอบลักษณะนิสัยใจคอของโจโฉเป็นอย่างมาก จึงขอร่วมเดินทางไปกับโจโฉเพื่อที่จะกอบกู้ชาติ ซึ่งหลังจากโจโฉและตันก๋งได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว จึงเดินทางไปหาแป๊ะเชีย ผู้ที่เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับผู้พ่อของโจโฉ และด้วยนิสัยใจคอของโจโฉที่มีความระหวาดระแวงเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว นั่นจึงทำให้เขาสังหารแป๊ะเฉียและครอบครัวจนหมด เพราะโจโฉมีความคิดที่ว่าแป๊ะเฉียและครอบครัวจะจับตัวเองส่งไปเมืองหลวง และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้โจโฉกับตันก๋งนั้นต้องแยกทางกัน ซึ่งวลีฮิตของโจโฉที่ทุกคนเคยได้ยิน ข้ายอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้ใครมาทรยศข้า หลังจากนั้นไม่นานโจโฉได้รวบรวมกองกำลังเข้าปราบตั้งโต๊ะและได้ช่วยองค์ฮ่องเต้ไว้ได้สำเร็จ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นสมุหนายก และโจโฉได้ทำการปราบปรามความวุ่นวายและเหล่าขุนศึกกองกำลังต่างๆในภาคกลางและภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นลิโป้ อ้วนสุด อ้วนเสี้ยว เล่าเปียว โดยเฉพาะศึกกับอ้วนเสี้ยวที่กัวต๋อ ซึ่งฝ่ายโจโฉมีกำลังด้อยกว่าในทุกๆด้าน แต่โจโฉสามารถกลับพลิกสถานการณ์ สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย นั่นทำให้โจโฉมีอำนาจบารมีมากที่สุดในแผ่นดินจงยวน ณ เวลาขณะนั้น การที่โจโฉขึ้นมามีอำนาจได้ในขณะนั้น มันไม่ได้ราบรื่นหรือสวยงามอย่างที่ทุกคนคิด เขาถูกแรงกระแทกมากมายขนาดไหน ถูกด่ามากมายขนาดไหนจากคนรอบข้าง เขาเสนอไอเดียเสนอความคิดมากมายขนาดไหนก็ไม่มีใครเห็นด้วย ต่อให้เขาล้มเหลวที่ศึกผาแดง เขาก็ยังสามารถยิ้มได้ เพราะนั่นมันเป็นความสำเร็จของเขา การรบที่ผาแดง ซึ่งโจโฉแพ้ก็จริง นั่นมันทำให้โจโฉรู้ว่าการที่เขาจะบุกลงใต้นั้น มันยังไม่มีความพร้อมที่มากพอ จึงทำให้โจโฉได้เรียนรู้ว่าเขาจะต้องพัฒนากองทัพให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เขาจะต้องดูแลคนดูแลประชากรให้ดีก่อน และปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้โจโฉแพ้ในศึกผาแดง นั่นก็คือ เขาประมาทศัตรูมากจนเกินไป แต่โจโฉก็ยังสามารถยิ้มรับกับเหตุการณ์นั้นได้ เพราะโจโฉมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียว ใช่ครับ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังตั้งใจทำอะไรอยู่ หรือคนรอบข้างของคุณไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณทำ หรือคุณกำลังเจอแรงเสียดทานจากคนใกล้ๆตัวคุณ ทุกๆคนไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำหรอกครับ เพราะความคิดของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณกำลังสร้างสรรค์มันขึ้นมา มันอาจจะไม่ถูกใจคนรอบข้าง หรือคนใกล้ตัวของคุณแน่นอนครับ ซึ่งหลายๆคนมักจะโดนปลูกฝังว่าลูกจะต้องเป็นข้าราชการนะ ลูกจะต้องทำงานดีๆนะ เพื่อที่จะเป็นเจ้าคนนายคน จะต้องเข้าบริษัทยักษ์ใหญ่เพื่อที่จะได้มีเงินเยอะๆ มีความมั่นคงในชีวิต แต่ในทางกลับกัน ซึ่งคุณไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือน คุณอยากมีชีวิตอิสระ คุณอยากเป็นเจ้านายตัวเอง คุณอยากทำธุรกิจ คุณอยากเป็นเซลล์ขายรถ คุณอยากเป็นเซลล์ขายยา หรือคุณอยากเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานตอนไหนก็ได้ มีชีวิตอิสระ สามารถออกแบบชีวิตตัวเอง แต่ในสิ่งที่คุณอยากจะทำ อยากจะเป็น มันสวนทางกับคนรอบข้างของคุณ คุณก็ต้องเจอแรงเสียดทานเป็นเรื่องธรรมดา คุณจะต้องโดนว่า คุณจะต้องโดนวิจารณ์ นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ดังนั้นคุณจะต้องชื่นชมกับความสำเร็จของตัวคุณ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กขนาดไหน คุณจะต้องภูมิใจในสิ่งที่คุณทำ เพราะถ้าคุณมองเห็นโอกาสสำเร็จในอาชีพที่คุณอยากจะเป็น ในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณจะต้องใส่ความเชื่อ ความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ความเชื่อมั่นในการเรียนรู้ของคุณ เพราะในช่วงเริ่มแรกของคุณ คนรอบข้างเขาไม่เห็นด้วยแน่นอน เพราะคุณยังไม่มีผลลัพธ์ คุณยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าคุณนั้นทำได้ แต่นั่นแหละครับ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณจะล้มเหลวเหมือนที่เขาพูด หรือคุณจะเป็นผู้ชนะอย่างที่คุณกำหนดไว้ เพราะการที่เราจะล้มเหลว หรือการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้น มันอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ความเชื่อของเรา อยู่ที่การลงมือทำของเรา ถึงแม้วันนี้สิ่งที่คุณทำยังไม่มีใครเห็นค่า แต่คุณนั่นแหละครับ ที่จะเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นคุณจงลงมือทำ คุณจะต้องพยายามต่อไป พยายามให้มากยิ่งขึ้น มันจะต้องมีสักวันหนึ่งแหละครับ ที่เป็นวันของเรา และเมื่อถึงวันนั้นคุณมีผลลัพธ์ คุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณสามารถทำได้ คนรอบข้าง คนรอบตัว เขาจะยอมรับนับถือคุณเอง วันนี้ใครเก็ตมากขึ้น พิมพ์เก็ตมากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ